สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวธัญชนก นวลศรี เลขที่ 32 ม.6/2 บทที่ 4 ผลการดำเนินงานโครงงาน ในการจัดโครงงานคอมพิวเตอร์การพัฒนาสื่อเพื่อการศึกษาเรื่องสื่อการเรียนรู้วิชาโลกดาราศาสตร์และอวกาศเรื่องดาวฤกษ์สำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 สำหรับนักเรียนแผนการเรียนวิทย์คณิต โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาโลกดาราศาสตร์และอวกาศให้สูงขึ้น เพื่อสื่อการเรียนไว้ทบทวนนอกเวลาเรียนเพิ่มขึ้น เพื่อสร้างเนื้อหาที่ไม่ซับซ้อน ทั้งนี้ผู้จัดทำได้สร้างสื่อวิท โดยโปรแกรม Canva และศึกษาค้นคว้าเรื่องที่สนใจเกี่ยวกับดาวฤกษ์ เพื่อให้ผู้จัดทำโครงงานสามารถนำความรู้ด้านคอมพิวเตอร์มาประยุกต์ใช้ให้เข้ากับการเรียนรู้ได้มากยิ่งขึ้น ผู้จัดทำโครงงานมีวิธีการดำเนินโครงงานตามขั้นตอนดังนี้ 4.1 ขั้นตอนการดำเนินโครงงาน ผู้จัดทำโครงงานได้นำเสนอหัวข้อโครงงานคอมพิวเตอร์ต่อครูผู้สอนทั้งหมด 3 หัวข้อดังนี้ 4.1.1 การคัดเลือกหัวข้อโครงงาน 4.1.1.1 สื่อการเรียนรู้วิชาคณิตเพิ่มเติมเรื่องแคลคูลัสสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 แผนการเรียนวิทย์คณิต 4.1.1.2 สื่อการเรียนวิชานาฏศิลป์เรื่องการรำสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 4.1.13 สื่อการเรียนรู้วิชาโลกดาราศาสตร์และอวกาศเรื่องดาวฤกษ์สำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 สำหรับนักเรียนแผนการเรียนรู้วิทย์คณิต จากนั้นได้ทำการคัดเลือกให้เหลือเพียง 1 หัวข้อ สื่อการเรียนรู้วิชาโลกดาราศาสตร์และอวกาศเรื่องดาวฤกษ์สำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 สำหรับนักเรียนแผนการเรียนรู้วิทย์คณิต เพื่อนำมาเป็นโครงงานจริงเพื่อแก้ไขปัญหาในการเรียนต่อไป 4.1.2.2 ดาวฤกษ์ ดาวฤกษ์คือวัตถุท้องฟ้าที่เปล่งแสงได้เองมีพลังงานจากปฏิกิริยานิวเคลียสฟิวชันในแกนกลาง เช่น ดวงอาทิตย์ 4.1.2.3 ความส่องสว่างและโชติมาตร ความส่องสว่างคือพลังงานรวมที่ดาวปล่อยออกมา ส่วนโชติมาตรคือการวัดความสว่างของดาวที่มองเห็นจากโลก แบ่งเป็นโชติมาตรปรากฏและสมบูรณ์ 4.1.2 2.4 สี อุณหภูมิผิว สีของดาวบอกอุณหภูมิพื้นผิวของดาวได้ เช่น สีฟ้าคือร้อนสุด สีแดงคือเย็นสุด ผิวของดาวหมายถึงชั้นนอกที่แผ่พลังงานออกมา 4.1.2.5 แผนภาพเฮิร์ตสปรุงรัสเซล แผนภาพ H ถึง R แสดงความสัมพันธ์ระหว่างอุณหภูมิและความสว่างของดาว ใช้จำแนกประเภทดาว และศึกษาวิวัฒนาการของดาวฤกษ์ 4.1.2.6 การกำเนิดดาวฤกษ์ ดาวฤกษ์เกิดจากเนบิวลาเมื่อรวมตัวกันมากขึ้นจะกลายเป็นโปรโตสตาร์ และเมื่อเกิดฟิวชันและกลายเป็นดาวฤกษ์ที่มีแสงสว่างในตัวเอง 4.1.2.7 วิวัฒนาการของดาวฤกษ์ ดาวฤกษ์จะเปลี่ยนแปลงไปตามอายุ เช่น จากระดับหลักเป็นดาวยักษ์แดง และจบลงเป็นดาวเคราะห์ขาว ดาวนิวตรอน หรือหลุมดำ ขึ้นกับมวลของดาว 4.1.2.8 โครงงานคอมพิวเตอร์ คือการนำความรู้ด้านคอมพิวเตอร์มาสร้างหรือพัฒนาผลงานตามกระบวนการคิดอย่างเป็นระบบเพื่อแก้ปัญหาหรือสร้างนวัตกรรม 4.1.2.9 ความหมายและประเภทโครงงานคอมพิวเตอร์ โครงงานคอมพิวเตอร์คือการวางแผนและสร้างผลงานโดยใช้ทักษะด้านคอมพิวเตอร์แบ่งเป็น 4 ประเภทได้แก่ โครงงานพัฒนาโปรแกรม โครงงานทดลอง โครงงานจำลอง และโครงงานเชิงสำรวจ 4.1.3 การจัดทำข้อเสนอโครงงานคอมพิวเตอร์ ผู้จัดทำได้นำเนื้อหาที่นำไปเสนอไปปรึกษาคุณครูวิไลรัตน์ เกิดสุข ที่ปรึกษาด้านเนื้อหาเพื่อตรวจสอบความถูกต้องของเนื้อหา เพื่อตรวจสอบความถูกต้องของเนื้อหา และลำดับขั้นตอนในการวางเนื้อหา คุณครูเห็นว่าเนื้อหาเหมาะสมจึงได้ดำเนินการร่างแบบสื่อวินัยทัศน์เพื่อเป็นการเรียงลำดับเนื้อหาและภาพของสื่อ และได้นำไปปรึกษา คุณครูสมพงษ์ เฉิดโฉม คุณครูที่ปรึกษาด้านเทคนิคเมื่อได้รับความเห็นชอบเรียบร้อยและจึงได้ดำเนินการในระดับขั้นตอนต่อไป 4.1.4 การพัฒนาโครงงาน ในการพัฒนาจึงในการจัดทำโครงงานเล่มนี้ ผลการดำเนินเป็นไปอย่างลุล่วงแต่ยังเจอปัญหา เช่น 1. อินเทอร์เน็ตขัดข้อง 2. เครื่องคอมพิวเตอร์เกิดปัญหา การแก้ไขปัญหาได้แก่ 1. เปลี่ยนอินเทอร์เน็ตให้เสถียรกว่าเดิม 2. เช็คหาข้อบกพร่องของเครื่องคอมพิวเตอร์ 4.1.5 การเขียนรายงานโครงงานคอมพิวเตอร์ ขั้นตอนการทำเอกสารรายงานโครงงาน บทที่ 1 บทนำ ในการเขียนบทนำจะสำรวจข้อมูลของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ถึงปัญหาต่างๆ ที่นำให้ผลการเรียนน้อยลง ทางผู้จัดทำทราบถึงปัญหาได้จัดการปัญหาโดยการสื่อสารการเรียนให้น่าสนใจเพื่อให้นักเรียนสนใจเนื้อหาและตั้งใจเรียนมากขึ้น บทที่ 2 เอกสารที่เกี่ยวข้องได้รวบรวมจากเว็บต่างๆ เพื่อนำมาสอดแทรกลงในสื่อการเรียนให้มีความน่าสนใจ บทที่ 3 วิธีการดำเนินการ ผู้จัดทำได้สุ่มตัวอย่างเพื่อทดลองถึงความน่าสนใจและเนื้อหาภายในสื่อให้มีความสนใจมากขึ้น บทที่ 4 ผลการดำเนินงานโครงงานได้สรุปผลการดำเนินงานอุปสรรคในการทำโครงงานครั้งนี้เพื่อแก้ไขโครงงานให้ราบรื่นไปด้วยดี บทที่ 5 สรุปผลการดำเนินงานและข้อเสนอแนะ ได้สรุปและเกิดข้อเสนอแนะเพื่อใช้ในการปรับปรุงเนื้อเรื่องโปรแกรมและการดำเนินงาน 4.1.6 การนำเสนอโครงงาน ผู้จัดทำโครงงานได้จัดโครงงานตามขั้นตอนที่วางแผน และตลอดเวลาที่ทำงานโครงงาน ได้มีการปรึกษาและศึกษาข้อมูลกับครูที่ปรึกษาได้ส่งข้อมูลให้ครูที่ปรึกษาตรวจสอบและอธิบายปัญหาที่เกิดขึ้นได้นำความรู้ที่ครูที่ปรึกษาอธิบายมาปรับแก้โครงงานเสร็จสมบูรณ์ค่ะ ขอบคุณค่ะ